Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมช่อง Blacklist กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนโหลดเกม แอล เอ ซี โดยไม่ใช้ Google Play Store บางคนก็สงสัยนะว่าทำไมไม่โหลดใน Play Store ล่ะพี่อ่าบางคนตอนนี้นะครับผมมีปัญหาก็คือโหลดจาก Play Store แล้วไฟล์ obb หายมาอ่าอาการจะเป็นประมาณนี้เลย เมื่อเราติดตั้งเสร็จเราเข้าเกมอาการเป็นประมาณนี้เลย obb ไฟล์นะครับผมมันไม่มีไฟล์ obb ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปโหลดในเว็บนะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาที่ Google Chrome นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ หลังจากที่คุณมาเนี่ย มันก็จะรันทำการกดดาวน์โหลดให้อัตโนมัติ แต่สำหรับใครไม่ขึ้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการกด refresh นะครับผมหน้าเว็บหนึ่งที ทางนั้นก็ทำการรอสักครู่นะ มันก็จะขึ้นอ่าเด้งให้ดาวน์โหลดอัตโนมัติเลย อ่า มันก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะ com the Rockstar Game แอล เอ ซี อะไรนี่แหละ เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม ซึ่งผมมีไฟล์อยู่แล้วผมไม่ขอดาวน์โหลดนะ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จนะ ก็จะเป็นไฟล์นี่แหละประมาณ สามร้อยสามสิบแปด เอ็ม บี เลย จากนั้นเนี่ยทำยังไงต่อให้ทุกคนมาที่ดาวน์โหลด RS File X I RS File อะไรนี่แหละนะครับผม Manager จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนเข้ามานะครับผมเลื่อนเข้ามามาดูเมนูตัวที่สามครับสามดาวน์โหลด เอ พี เค ที่ปลอดภัย จากนั้นก็ทำการกดดาวน์โหลดสำหรับใครที่มีแอปแตกไฟล์อยู่แล้วไม่ต้องไม่จำเป็นต้องโหลดตัวนี้ก็ได้นะ ซึ่งผมยังไม่มีไง ผมก็จำเป็นต้องโหลด เมื่อกดแล้วก็ทำการรอสักครู่ครับผมรอจนกว่ามันจะขึ้นมาหลังจากที่เรารอมาสักพักนะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้สำหรับใครที่มีไอตัวแปลภาษาเนี่ยให้ทุกคนปิดตัวแปลภาษาไว้ก่อนนะปุ๊บมันก็จะขึ้นมามันจะถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลดไหมเราก็ต้องการกดดาวน์โหลดก็โอเคไปเลย มันรอสักพักหนึ่งนะมันอาจจะรอนานนิดหน่อย แต่สำหรับใครที่มันรอนานแล้วมันยังก็ยังไม่ขึ้นก็กดตรงนี้ ถ้าดาวน์โหลดยังไม่เริ่มต้นคลิกที่นี่ก็กดคลิกตามมันไปเลยนะครับผมมันก็จะไปทำการดาวน์โหลดให้ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะขึ้น Open ตรงนี้ หรือว่ามันก็จะมีไฟล์ตรงนี้แหละเลื่อนมาเนี่ยเห็นไหม RS File จากนั้นก็กดติ๊กไปเลยครับผมหนึ่งที แล้วก็ทำการกดติดตั้งสำหรับใครที่ไม่เคยโหลดเกมจากอ่า Google Chrome ดังนั้นเนี่ยมันจะถามก่อนว่าให้ทุกคนเนี่ยไปติ๊กถูกนะครับผมไม่อนุญาตติดตั้งแอปไม่รู้จัก จากนั้นเนี่ยก็มาทำการติดตั้ง RS File ใหม่ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นไปเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ RS File กันเลยดีกว่า อ่า มันก็จะได้เป็นตัวนี้ จากนั้นเนี่ยทำยังไงต่อให้ทุกคนมาที่ RS File ครับผม จากนั้นก็ทำการอนุญาตเลย อ่า ตอนนี้ผมก็อนุญาตไปแล้ว แล้วก็ทำการรอสักครู่ครับ คุณก็จะเห็น Dice ตัวนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวขอปิดก่อน คุณก็จะเห็น Dice ตัวนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยปุ๊บ จากนั้นก็กดไปที่ดาวน์โหลด อ่า มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ตัวดาวน์โหลดนะผมที่ผมดาวน์โหลดมาเนี่ยก็จะเป็น RS File ตัวนี้เลย ก็คือตอนนี้เราก็ติดตั้งไปแล้ว เราสามารถลบได้เลยนะ อ่า ผมก็ขอลบกันแล้วกัน มันก็จะเหลือแต่ไฟล์ obb นะครับผมไอของตัวนี้เราก็ทำการกดติ๊กถูกนะครับผมกดค้างนะ กดค้างติ๊กถูกเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อ่ากดค้างแล้วก็ทำการกดโหมด จากนั้นเนี่ยก็แตกไฟล์ตรงนี้เลยปึ๊บ แล้วก็กดโอเคไป รอทำการมันแตกไฟล์สักครู่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ รอให้มันเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วทำไงต่อก็กดเข้าไปเลยครับปึ๊บอ่ากดเข้าไปที่ตรงนี้สำหรับใครที่ติดตั้ง เอ พี เค อยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องติดตั้งซ้ำนะ เอ พี เค คือตัวไหนก็คือมีตัวนี้แหละนะครับผมก็คือมี เอ พี เค แล้วแต่ไม่มีไฟล์ obb ก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งนะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่มี เอ พี เค ก็คือลบ เอ พี เค ไปแล้วก็ติดตั้งจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมเหมือนติดตั้ง RS File ปุ๊บกดคลิกที่หนึ่งแล้วก็กด install ไปเลย แล้วก็กดติดตั้งอ่าประมาณนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนี่แหละครับผม obb ของเราเลยนี่ข้างในมันก็จะมีไฟล์ obb เดี๋ยวเรากดกลับก่อน เราไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับผมกด อ่าไปที่ Android เลย จากนั้นเนี่ยก็ทำการกดตัดหรือว่า Copy ก็ได้ ซึ่งผมจะตัดนะ อ่าแล้วก็กดไปที่รูปบ้านอ่า แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ ปุ๊บเหมือนเดิมมันก็จะมาอยู่หน้านี้ ไม่ต้องกดอะไรนะอ่าให้มันอยู่หน้าด้านบนดาวน์โหลดนี่แหละ แล้วกดวางไปเลยครับผมอ่าแล้วก็ apply to all แล้วก็กดตรงนี้ครับผมอ่ารอมันทำการอ่าวางไฟล์สักครู่ อ่ะมันก็จะขึ้นแบบ remove อะไรนี่แหละนะครับผมก็คือการวางไฟล์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วกดออกไปเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็ไปเช็คดูว่ามันอ่ามีไฟล์ obb ยัง ตอนนี้ก็น่าจะมีแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าผมวางเรียบร้อยแล้ว ถ้าทำตามผมทุกอย่างเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนเห็นไหมก็เข้าได้แล้ว ตามปกติเลยสำหรับใครที่เข้าครั้งแรกนะครับผมมันก็จะขึ้นไอ้หน้าต่างที่มันถามให้เปลี่ยนภาษาอะไรนั่นแหละ แต่นี่ผมแค่โหลด obb ไงก็คือ obb ผมได้ทำการลบทิ้ง แล้วก็มาสาธิตการติดตั้ง obb ใหม่ ปึ๊บเป็นไง ก็มาหน้าเข้าเกมปกติก็เล่นเกมได้แล้วนะครับผม ก็วันนี้เป็นการเปิดเซิร์ฟวันสุดท้ายนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามากันด้วย ซึ่งผมจะเปิดอีกตอนไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะมี map อะไรให้เล่นไหม ในวันนี้ก็จะเปิดประมาณ สิบหกนาฬิกาสามเอ้ย สิบหกนาฬิกาตรงนะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You still you're on my way fuck you bitch มาคุยฟังกูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง